ຮະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິພາກັນໄປໂກນປາ ອຸປະກອນແຫ່ ນີ້ຫົວໜ້ານຳທີມງານ ໄປໂກນປາໄດ້ມື້ນີ້ໄດ໋ ອັນເພິ່ນເຮັດບຸນກອງເຂົ້າລະ ເພິ່ນຊິໂກນປາ ໂກນປາໂກນວັງນະ ໄອ້ຊິເຮີເບິ່ງພາບບັນຍາກາດອັນຢູ່ໜອງເນາະ ເດີນທາງກ່ອນ. ນີ້ກໍຄືທາງໄປໂກນປາ ໂອ້ ທາງມາເນາະ ມາເບິ່ງທາງໄປເຕີ ແຄ່ນີ້ ສາມຄົນ ເພິ່ນຊິເຮັດໂກນ ໜຶ່ງມາກັບຫຼັງ ເຄີຍຮອດແລ້ວນີ້ ລົດເພິ່ນວ່ານີ້ ລົດປະວາດເລີຍ ໄປໄດ້ນະ ອໍ ປືນກັນໜ້າອີກ เอ้ยเอ้ย โอ้ ฮอดแล้วพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ กวนป่า อ๋อ เพื่อนนั่นนะ ฮะ นานบ่ คนกำลังมา ช่วยช่วยช่วย ยังครับ เออ เอ้ย เรื่องป่าวะ <laughs> เออ งมออกก็ได้เนาะ
ทางบ้านมันก็ได้
ว้าวโต้มันได้ตัวนึงกุ้งขานะ เอาลงกับบ่ได้นะลงฟาดเลย
ลงแล้วบ่ ได้อยู่บ่ ฮะ มาแต่หึงแล้ว กู ป่ามันก็มีอยู่บ่นี้นะ เพ้อได้นะ ว้าดอ โยมันก็เบิดแล้วว่านั่นเซอ โอ้ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เลย
บ่แล
ลมแรงขนาด
มุดป่าพุ่นนะ โอ้ยย่านเพื่อนี่
นี่ โตตึงมื้อนี้
เขาคือกิน
ได้ทีมงานเรา หึ
ล่อลู
ลอลูน
ข้าวเลย
เซียนแจ็คเซียนแจ็คกับเซียนลี สิย่อประมาณนี้เลยจะลง แหยังบ่ทันลง จะลงนี่ลงก่อนเด้ ได้ไปหลายโตได้จะลงก็ได้ผู้สี่ห้าโตมีตัวใหญ่ๆ โอ้ ได้แล้วพี่น้อง
เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เยอะเด้ เอ็นเอ็นสาวอัน ที่อะไรวะ
เครื่องนี้อยู่ใส่อยู่เวียงบ่เนาะ
โอ้ เสียนแจ็ค
โดย
กำลังจีบสาวอัน
สาวเวียงเนาะ
สาวสาวหยังวะ
แม่น โดยโดย คิดว่าสร้างว่าคิดว่าตะวานะ
กินค้างมากเลย
ก็ว่าจังหวะนั่นแหละ เออไปชื่อกันโอ้แล้วปิดข้างไปดิเฮ้ย อย่าว่าตะวาสิดอก
อ่ะกาเกมลงแล้วแต่
เลิกแหงเยอะโน่นึง กดมาแล้วมั้ง ฮะ
นี่ กำลังเกมลงเนาะตอนนี้กำลังเกม
เอาลงชุดนี้แล้วเหรอนะ
ไอ้ทีมงานนี่แก้แม่งเคิงนะ โอ้ยผู้นี้บ่แก้เลยเคิงนี่ มือกล้องเหรอ
เธอสิลองเขาบ้างเด้อ
เอาเอาเอาไหม เอาไหม
ก้มเก โทรหาไว้แล้วโด
หนาวแห้งมื้อนี้ ได้เซียนเซียนลี่
ข้าเป็นผู้ถือข้องมัน
ผู้ถือข้องเหรอ นี่แหละผู้อ่าวปลาปลาใหญ่นะไหม ช่วงตัวดี โอ้โหหล่อนจอนอยู่
เจ็บมือพวกเงาวะ
<laughs> หล่อน
เฮ้ยไม่ส่งนะ
แก้ผ้าไปเลยมันเบิดมันเบิดตอนนี้อย่าไปเยอะเลย
ดองมันแข็ง
<laughs> มันมันเศร้าแล้วเดี๋ยวนี้มันยากแล้วมันคือถึงเก้า บรรยากาศ
เก๋นะแม่ ถือข้องนี่
เริ่มฮอดเวลาเลยเนาะ
ฮอดแล้วว่าเวลา
ฮอดแล้ว <laughs> โอ้ ลงแหได้ อ๋อหนาว โอ้ลงในเลิศนี่มีแต่จะลงเพื่อลงทั้งเลิศนี่นะ <laughs> ตึกเกือบจะลงเหรอ
ลองดูได้ป่าเนี่ยฮะ
อ๋อนี่คลอง
คลองอีโพคลองเลย
อีพออีแม่คลองเอามาเสิร์ฟปลา
จากมันละได้ไม่รู้ได้บ่ได้ก็มีแต่ลงมุดโค้ยพุ่นละ
<laughs> เพิ่นว่าบ่ได้ก็ลงโห้ยได้มื้อนี้วะต่อเลยวะ กำลังด่างแห เกมสิลงแล้วนะ บัดนี้
งานลงยอดเนี่ยติด ตีไปแล้ว
อ๋อลมแฮงพี่น้อง จะลงจนปลิว จักสิลง
ลมมีได้ครบนะ
ได้ส่ำเลยนะ หนาวเด้มื้อนี้ ทั้งลมทั้งหนาว กำลังด่างแหเนาะตอน โอ้เกมละ เกมแล้วเอิกแล้วก็ลงแล้ว แหนี่พร้อมกันจะลุงนี่ลงก่อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ อืมเกมแล้วนะพวก
เงินค่าเงินนั้น ยูทูบ นะปั่นกันได้เฮ้ย
โอ้ยบ่ยาก เอาตัวเยอะๆเด้อเฮ้ย นะ เอาตัวเยอะๆได้ <laughs> เอามาปั่นก็ได้ได้หลายเชียว อืมเกมแล้วพี่น้องเกมแล้วเกมแล้ว เอ็ด โอ้วาดแล้ววาดแล้ว เอ็ดเออ เอ็ด <laughs> ตึกแล้วพี่น้องตึกแล้ว
แจ็ค มาไม่ป่านะ
หลังจากขึ้นมาแตะนอง ได้บ่หลายมื้อ มึง ปลากินแล้วจังมือ ได้บ่หลายปานเลย คนก็มือเบิดแล้ว ยังแหน่ คนภูสองบ่อน หลังจากกินข้าวกินเพลินแล้วเราก็เกมเมอร์ได้นะ เซนลี
ไหน
เซนแจ็ค นี่พระเอกเฮา
โอ้พระเอกฮอนได้โคตรนี่นะ
ไปได้มื้อนี้หมานอยู่บ่ หืม
นี่มา
โอ้หมานเชื่อเบิ่งดู
รอ
เบิ่งดู เบิ่งดู โอ
โอ้้เต็มคอ
ได้อยู่พี่น้อง พอได้กินพอได้กิน เอาเราก็จบคลิปส่ำนี้แหละ ฝาก กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะเด้อ แล้วก็ อย่าลืมกดอัน
กระดิ่งครับ
กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดได้ มีคลิปใหม่ๆคลิปหน้า เราจังสิได้ลงให้เบิ่งอีก
เฮ้ยนั่นมาแล้ว เข้านะเป๊ะไหม
อย่าลีติ อืมเฮ็ดคือหนาวแท้อะส่ำนี้แหละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดซับกระดิ่งแจ้งเตือน นะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรเราก็สิ